ต้องรู้ก่อนรับประทานขมิ้นชัน ข้อห้ามข้อควรระวัง ผู้ต้องห้าม โรคต้องห้าม ห้ามรับประทานขมิ้นชันเด็ดขาด ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรติดบ้านของหลายคนซึ่งมีประโยชน์มาก แต่ต้องระวังคำเตือนข้อควรระวังของผู้ต้องห้ามรับประทานขมิ้นชัน มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามใช้ขมิ้นชันในผู้ที่เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี สอง ห้ามใช้ขมิ้นชันในผู้ที่เป็นโรคท่อน้ำดีอุดตัน สาม ห้ามใช้ขมิ้นชันร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของลิ่มเลือด สารกันเลือดเป็นลิ่ม สารป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือด สี่ ห้ามใช้ขมิ้นชันร่วมกับยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด สี่ ห้ามใช้ขมิ้นชันร่วมกับยารักษาโรคมะเร็งบางชนิดคือ ยาชื่อ หนึ่ง ด็อกโซรูบิซิน สอง คลอมิทีน สาม ไซโครฟอสฟาไมด์ สี่ แคมโทเลซิน หก ข้อห้ามข้อควรระวัง ในหญิงตั้งครรภ์หรือสตรีขณะมีครรภ์ไม่ควรรับประทานขมิ้น เจ็ด ข้อห้ามข้อควรระวัง ห้ามใช้ขมิ้นชันในเด็กเล็กๆในเด็กเล็กเนื่องจากยังไม่มีข้อมูลชัดเจนด้านประสิทธิผลและความปลอดภัย แปด ผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ง่ายควรงดเด็ดขาดควรหยุดยา และต่อไปนี้คือสิ่งสำคัญ สิบ ข้อควรต้องรู้ก่อนรับประทานขมิ้นชันเป็นยา หนึ่ง วิธีเลือกขมิ้นชันแบบสดคือ ขมิ้นชันส่วนของเหง้าหรือรากต้น ควรเลือกขมิ้นชันที่มีอายุมากกว่า เก้า เดือนขึ้นไป เพราะขมิ้นชันแก่นี้จะมีสารเคอร์คูมินปริมาณมากและมีสีเหลืองเข้มกลิ่นฉุน แต่ขมิ้นชันอ่อนอายุเดือนน้อยก็จะมีสารเคอร์คูมินปริมาณน้อย สีขมิ้นเหลืองอ่อน สอง วิธีเลือกขมิ้นชนิดผง ควรเลือกโดยสังเกตสี ควรเลือกสีเหลืองเข้มและไม่มีสิ่งใดเจือปน หากไม่มั่นใจ หากไม่แน่ใจ ควรนำขมิ้นชันสดมาตากแห้งแล้วบดเก็บไว้ใช้เอง ก็จะสะอาดและปลอดภัยมากที่สุด โดยขมิ้นของไทยมีสองแบบคือ หนึ่ง ขมิ้นชัน มีเนื้อสีเหลืองเข้ม ลักษณะเงาเรียว ยาว เป็นแขนง สอง ขมิ้นอ้อย มีเนื้อสีเหลืองอ่ อน ลักษณะเงา อ้วน ป้อม ไม่เป็นแขนง สาม ขมิ้นชันชนิดแบบผง ต่างกันกับขมิ้นชันชนิดแบบสารสกัดจากขมิ้น เรียกว่าเคอร์คูมิน โดยขมิ้นชันแคปซูลที่ขายโดยทั่วไป บางยี่ห้อใส่ขมิ้นชันชนิดแบบบดผงในแคปซูล แต่บางยี่ห้อใส่ขมิ้นชันที่เป็นสารสกัดของขมิ้นชัน ซึ่งรักษาได้ผลดีมากกว่า สี่ วิธีเลือกรับประทานขมิ้นชันเป็นยารักษาโรค คือ การรับประทานเพื่อช่วยระบบย่อยอาหาร ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน และเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ควรรับประทานขมิ้นชันชนิดแบบผง แต่ในแง่การรักษาได้แก่ช่วยอาการอักเสบปวดข้อ ลดระดับคอเลสเตอรอล ควรรับประทานขมิ้นชันที่เป็นสารสกัดเคอร์คูมิน และควรต้องรับประทานร่วมกับสารสกัดจากพริกไทย ก็จะช่วยทำให้ได้ผลดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ขมิ้นชันสกัดเป็นสารเคอร์คูมิน คือสาร active ingredient ที่สกัดได้จากขมิ้นชันนี้เป็นตัวช่วยออกฤทธิ์ในการรักษาอาการต่างๆ เพราะมีฤทธิ์ antioxidant และต้านการอักเสบ และช่วยรักษาได้ดีในผู้ที่เป็นโรคเบาหวานและโรคกระดูกพรุน หก ขมิ้นชัน ควรรับประทานเป็นมื้ออาหารร่วมกับพริกไทยดำ คือสารไปเปอรีนที่มีอยู่ในพริกไทยดำ เพราะเนื่องจากพริกไทยดำช่วยร่างกายดูดซึมสารเคอร์คูมินจากขมิ้นชันออกมาได้ดีมากกว่าการรับประทานขมิ้นชันเพียงอย่างเดียวหลายเท่าตัว ฉะนั้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารเคอร์คูมินจากขมิ้นชันจึงควรรับประทานรวมกับพริกไทยดำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมจึงควรรับประทานขมิ้นชันรวมกับพริกไทยดำนั่นเอง และเนื่องจากขมิ้นชันผงละลายได้ดีในไขมัน หากปรุงอาหารจากขมิ้นชันด้วยน้ำมันก็จะทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าเดิม เจ็ด ขมิ้นชันช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด โดยต้องรับประทานขมิ้นชันแบบสารสกัดปริมาณวันละ เจ็ดร้อย มิลลิกรัม วันละ สองครั้งได้ผลดี แปด ขมิ้นชันช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรอบเอว และช่วยลดอาการอักเสบบรรเทาลงได้ ในระยะเวลา หนึ่งถึงแปด สัปดาห์ ต้องรับประทานขมิ้นชันแบบผงรวมกับเทียนดำในปริมาณ สองจุดสี่ กรัม การรักษาได้ผลดี เก้า ขมิ้นชัน ช่วยลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย โดยจากการศึกษาวิจัยในนักกีฬาพบว่าใช้ขมิ้นชัน สารเคอร์คูมิน ปริมาณ หก กรัม และสารไปเปอรีน ในพริกไทย ปริมาณ หกสิบ มิลลิกรัม ผสมให้เข้ากัน และแบ่งปริมาณการรับประทานออกเป็น สาม ครั้งเท่าๆกัน รักษาได้ผลดี สิบ ขมิ้นชัน ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ โดยใช้สารสกัดจากขมิ้น เคอร์คูมิน ในระยะเวลา แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ ปริมาณวันละ หนึ่ง กรัม รักษาได้ผลดีอีกด้วยเช่นกัน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ